แสดงวิ่งหนีนักข่าวยังครับ
ยังไม่มี
ไม่มี
จะวิ่งงานนี้เหรอ
ตำนานหรอ
พี่จะวิ่งงานนี้เหรอ
อยากให้แน็กสร้างตำนานให้
น่าลองเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวไม่เป็นไร
นะบอกก่อนว่าพี่ตามนะ
จะใส่รองเท้าแตะวิ่งหนี
เออรองเท้าแตะวิ่งขอขอขอคุยถึงเรื่องรองเท้าก่อน วิ่ง
ตำนานหรอ
ตำนานเหรอ
ไม่นานไม่ตำนานหรอ
ตำนานใส่
อันนี้อันนี้จะปาพวกพี่หรือว่าจะฟาด
เรารอ
ใช่เอาก็เราโฆษณารองเท้ายกมาให้ดูคืออันนี้เป็นรุ่นใหม่เลย
เออ
ชื่อรุ่นอะไรใครรู้บ้าง
อ้าวต้องถามพรีเซนเตอร์
คีอะไร คีอะไร
อ่ามอม้ามอม้ามอม้า
คีอะไร คีมิ
ชื่อรุ่นอะไรพี่
เมคิ
อ่ะ
เมคิ
เป็นไงมอม้ามอม้านำหน้าใช่ป่ะล่ะเมคิเป็นว่ารุ่นรุ่นนี้คือผมก็เพิ่งได้ใส่วันแรกเหมือนกันบอกเลยว่าโคตรดีคือมันนุ่มลองจับดูมันนุ่มจริงอ่ะลองจับดู
อ่า
ไม่แล้วหนู
ไม่ใช่กลัวไม่เชื่อกลัวไม่เชื่อกลัวไม่เชื่อ
ไม่แล้วหนูจะหยิบขึ้นมาโชว์แบบนี้ได้หรอ
ผมจะวิ่งไงแต่ว่าอ้ายไม่เป็นไรคนเราต้องต้องฝึกฝนในการนู่นนี่นะครับผมเออตัวนี้ใส่ดีจริงๆคือจะบอกว่า Weeing เนี่ยมีหลายรุ่นมากๆนะครับไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวตัวนี้เป็นตัวเปิดเปิดตัวใหม่คือผมเนี่ยใส่ใส่มาจะปีนึงแล้วแล้วก็ได้ลองใส่หลายๆรุ่นใส่จริงๆใครเห็นผมใส่รองเท้าแตะก็คือของ Weeing ทั้งหมดเลยนั่นแหละครับผมอืม
อ๋อ รับรองว่าไม่ลื่นแน่นอน
ไม่วิ่งแน่นอนครับผม กลัวอะไรอะมาเลยเออครับผม
อ่ะเขาเรื่องเลย เขาเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยครับผม
หลายคนเป็นห่วง
ล่าสุดเป็นห่วงกันเลย
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับเออใช่เป็นเรื่องปกตินะครับผม
มัน
ใช่
เป็นเรื่องปกติ
มันเกิดอะไรขึ้นไงมันน้อยใจหรือมัน
มันไม่เกิดอะไรขึ้นพี่ผมอ่ะ <laughs> ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้ผมแม่งโดนด่าตลอดผมอยากพูดคำว่า ผมก็พอสูงอายุแล้วกันผมไม่ใช้คำว่าโตแล้วผมก็พอที่จะแบบว่าแยกแยะออกว่าอะไรควรไม่ควรนะครับแต่ว่าผมต้องพูดสั้นๆก่อนก่อนที่ผมจะตลกเนี่ยผมจะพูดสั้นๆก่อนว่า อืมตัวผมอ่ะก็มีบางบางสิ่งบางอย่างที่ผมมีคำถามที่ผมก็อยากรู้ผมไม่ใช่งองแงงขั้นที่ว่าแบบอยู่ดีแบบเฮ้ย ใครไม่ตอบคือคนรู้จักผมอะผมเป็นผู้ใหญ่พอในการทำงานหรืออะไรเบื้องหลังเนี่ยนะครับผมแต่ผมก็มีบางคำถามที่ผมอยากรู้แล้วก็มีบางคนใกล้ตัวเขาที่ผมก็อยากมีโอกาสเจอบ้างเหมือนที่ผมพาทุกๆสิ่งที่ได้เจอนั่นแหละครับไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่านั่นแหละมาก็ผมทำอะไรลงไปไม่รู้นะครับก็ขอโทษแล้วกันถ้ามันไม่พอใจใครนะครับก็มาเรามาตลกกันต่ออืม
แล้วมันเคลียร์กันหรือยัง
แต่ว่าอ่าแล้วเราได้เคลียร์กันหรือยังเขาเขาตอบแชทเราหรือยังคะ
ยังยังสำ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 หรับผมผมผมยังก็ยังไม่ได้อืมเนี่ยพอพูดปุ๊บเดี๋ยวก็นู่นนี่แต่ผมเป็นคนผมเป็นคนไม่ชอบโกหกนะครับก็คือว่าถ้าผมก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรที่มันหลายอย่างหรือว่าก็เดี๋ยวว่าผมอ่ะสักวันเราก็คงได้มีโอกาสเจอใครใกล้ๆตัวเขาบ้างเหมือนที่เราอยากเจอเงี้ยเนาะก็คงจะเป็นอะไรที่ดีน่ารักก็ยังย้ำว่าก็เป็นคนที่น่ารักมากๆครับผมใช่
ยังไม่ได้คำตอบ
มันกลายเป็นแฟนคลับสองฝั่งสองฝ่าย
อืมจริงๆแฟนคลับเนี่ยมีมีหลายฝ่ายมากอยู่แล้วตั้งแต่ผมพาเขาเข้ามาแล้วก็ได้ได้ได้คุยกันได้ได้สอนได้อะไรให้แบบว่าแต่ละอย่างให้เขามีความน่ารักความอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ระหว่างทางมันก็เจอแฟนคลับที่ แตกแยกกันบ้างอะไรเงี้ยจริงๆตัวผมก็เป็นคนที่อดทนมากสุดๆนะครับในในหลายๆอย่างเพราะว่าผมเนี่ยถ้าใครติดตามเนี่ยคนที่ไม่ได้เข้ามาใหม่เนี่ยคุณจะทราบเลยว่ามีดราม่าอะไรบ้างและทุกครั้งเนี่ยผมจะเป็นคนที่กระโดดลงไปรับจริงๆนะผมกระโดดลงไปรับทั้งที่ผมรู้ว่าผมจะต้องโดนด่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะต้องโดนด่าอีกเดือนหนึ่งทั้งที่เรื่องเรื่องนั้นผมไม่ได้สร้างอะไรมาเลยแล้วผมก็ทุ่มเทหลายๆอย่างมากมันก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ผมก็คงไม่ได้อดทนมากพอเหมือนที่ผมพูดหรือว่าไม่ได้เก่งไม่ได้แบบรับผิดชอบคำพูดของผมได้มากพอแต่บางเรื่องเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณอยากรู้เองนี่ใช่ป่ะผมว่าบางทีผมเงียบหลายอย่างมากแต่พวกคุณเป็นคนที่มาจี้ผมเองเป็นคนที่อยากรู้พอผมพูดอะไรผมก็ผิดพอผมเงียบไม่พูดผมก็ผิดแล้วก็ต้องอยู่แบบเงียบๆอะไรไปผมเลยรู้สึกว่า เราเริ่มต้นด้วยให้ทุกคนมาเห็นแล้วเราก็ย้ำตลอดนะครับว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามาจีบให้พวกคุณดูพวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิตอนที่เราคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างพวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิตอนที่พวกคุณอยากเห็นน่ะพวกคุณก็มาเห็นพร้อมกันสิวันที่ว่าเรามีปัญหากันบ้างเราคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างเพราะพวกคุณอยากเห็นไม่ใช่หรออันนี้คือสิ่งที่ผมทำมาแล้วก็
อ่า
ผมก็ต้องยอมรับด้วยในความผิดพลาดของผมหลายๆอย่างพวกคุณก็ต้องยอมรับด้วยเพราะว่าพวกคุณเป็นคนกดดันให้ผมออกมาพูดในบางสิ่งบางอย่างและลองทบทวนคำพูดของผมบางทีผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดไหมแต่ว่าผมข้อเสียของผมก็คือผมเป็นคนชอบพูดจริงนั่นแหละใช่
แล้วหนูสบายใจขึ้นยังเนี่ย
ก็ สบายใจขึ้นไหมสบายผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมจะสบายใจไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรครับผม
เห็นบอกว่า
ก็
ในในสิ่งที่เรายังไม่ได้คำตอบจากกามินนะคะมันมันทำให้เรามันรบกวนจิตใจเรายังไงบ้างหรือมันค้างคาใจเรายังไงบ้างคะบาง
อืมผมว่าเนี่ยมัน อืมค้างคาหลายๆเรื่องมันก็มีอยู่แล้วแหละเหมือนบางทีเราก็อยากรู้จักอะไรให้มากขึ้นอยากรู้จักครอบครัวเขาได้อยากเห็นได้อยากอะไรเงี้ยถ้ามันมีโอกาสมันก็จะดีมากๆเลยนะครับเหมือนที่ผมได้ได้ทำอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าถ้าถ้าทุกคนยังมีความสุขนะครับผมก็ยังย้ำคำเดิมเวลาผมเห็นทุกคนมีความสุขผมก็
ในบางเรื่อง
มีความสุขด้วยนะครับถึงว่ามันจะมีเรื่องเคร่งเครียดอะไรเข้ามาในในในบ้างในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังจบด้วยว่าถ้าทุกคนมีความสุขผมก็จะทำแล้วก็ก็จะทำแล้วก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆครับผมนั่นแหละ
มันจะมีโอกาสที่แน็กจะบินไปไหม
บินไปหาไหมคะ
โอกาสที่บินไปผมต้องบอกว่าเรื่องนึงนะครับที่พวกคุณควร ที่เพื่อนๆควรควรทราบไว้เลยคือว่าคนที่ติดตามอะเนาะบางคนอะ บางคำตอบเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับผมพูดไปแล้วว่าถ้าผมทำไมผมจะไม่อยากไปผมพูดกับทุกคนตั้งแต่แรกแล้วว่าผมมาขอไปตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วผมอยากไปมากนะครับผมอยากไปหาเขานั่นแหละตอนแรกก็คืออยากไปหลายรอบมากนะครับแต่ว่าในเมื่อคนคนนึงเขาไม่ได้สะดวกให้เราไปแล้วพวกคุณน่ะอย่าอย่าทำให้เขาต้องมาตอบคำถามหรืออย่าอย่าทำให้พวกเขาต้อง ต้องมาตอบตามใจพวกคุณเพราะความกดดันของพวกคุณมันสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนคำเดิมที่ผมอาจจะผิดพลาดหน่อยนะครับตรงที่ผมพูดว่าจริงๆให้ทุกอย่างมันมันพร้อมแล้วก็ให้มันเป็นไปตามนั้นถ้าเขาอยากให้ผมไปทำไมผมจะไม่อยากไปใช่ไหมถ้าผมมีโอกาสได้ไปด้วยความเต็มใจโดยที่ตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ใช่โดนเพื่อนๆกดดันแล้วค่อยมาให้ไปและที่สำคัญสุดทุกคนก็ได้ยินอยู่ว่าเขาต้องกลับไปทำงานงานอะไรพวกคุณรู้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่ไม่ได้มีโอกาสทราบเลย ไม่ได้ทราบผมก็ถามต่อหน้าพวกคุณน่ะ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ทราบเลยนะครับ ว่าเขากลับไปทำงานอะไรบ้าง มีงานอะไรของเขาบ้าง แต่ให้ผมเดาๆหลายๆอย่างผมก็มีเดาเดาไว้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ผมไม่ทราบว่าเรื่องอืมวัฒนธรรมหรืออะไรหรือเปล่าที่ว่ามันอาจจะต่างกัน เราก็พยายามไม่อยากเซาซีหลายคนบอกทำไมผมไม่โทรไม่ทักผมทักแล้วโทรแล้ว แต่ว่ามันก็นี่แหละ ผมว่าสุดท้ายก็เนี่ยพอผมพูดไปเดี๋ยวก็มีคนไปโจมตีไปว่าอะไรกันอีก แต่ก็อย่างน้อยก็เรื่องนึงก็สำหรับผมแล้วกัน มันชีวิตผมจะเป็นยังไงไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็พยายามจะพูดความจริงให้มันได้มากที่สุดนะครับผมเรื่องอะไรที่มันบอกไม่ได้ผมก็ไม่บอกแล้วก็จะอดทนรับรับผิดชอบในคำพูดของผม เหมือนวันนี้ที่ผมนั่งอ่านมาทั้งคืนนะครับ สิ่งที่ผมทำให้ผมได้ได้ตั้งหลักแล้วก็รู้สึกว่าอ้าววันนี้ผมออกมาอ่ะผมขอโทษอีกทีนึงก็ได้เพราะผมลืมตัวไปนะครับผมผมมาอ่านคอมเมนต์แล้วเจอเจอทางแฟนคลับเขาเขาได้เตือนผมมากที่สุดนะครับ ผมเจอเป็นพันคอมเมนต์นะครับที่ว่าพูดมาแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ มันจริงมันจริงมันจริงแล้วผมก็มันจริง
เขาพูดว่าอะไรนะ
ผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขา ผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขานะครับผมเขายังไม่ได้ให้สถานะชาลีนี่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคิดนู่นคิดนี่หรือคำถามอะไรมากไปโอเค อันนี้ผมพอผมผมเข้าใจแล้ว
ก็คือ สิ่งที่เตือนสติเรา
ใช่ใช่เตือนสติผมก็คือผมขอบขอบคุณจริงๆที่ที่เตือนสติผมก็คือวันนี้ผมทราบแล้วว่าเออตัวผมยังไม่ได้มีสถานะหรือหรืออะไรกับเขาซึ่งผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าทราบอะไรหลายๆอย่างก็ต้องขอโทษอันนี้ด้วยจริงๆครับผมขอโทษด้วย
แต่คำนี้ทำให้เจ็บจี๊ดบ้างไหมอ่ะ
ไม่ไม่เจ็บจี๊ดผมเจอคำเจ็บจี๊ดกว่านี้มามากมายนะครับผมตลอดที่ผ่านมานะครับแต่ก็เอาเป็นว่าก็เชื่อใจผมเรื่องนึงว่าที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยผมทำด้วยด้วยด้วยใจผมจริงๆแล้วผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้สิ่งที่พวกคุณเห็นน่ะแล้วคุณบอกว่าไม่ต้องติดตามผมแล้วผมไม่เครียดเลยนะแต่ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่คุณติดตามอ่ะมันก็คือมาจากตัวผมหรือว่าสิ่งที่พวกคุณเห็นเขาน่ารักน่ารักในรสนิยมที่คนไทยชอบอ่ะมันก็มาจากตัวผมนั่นแหละในสิ่งที่ผมปรับในสิ่งที่ผมสอนเขาหลายคนคงรู้แต่ตอนแรกว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เขาอาจทำให้พวกคุณเกลียดก็ได้หรือหยุดไปแล้วแต่เนี่ยคือคนที่ปรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคอยสอนว่าพวกคุณชอบอะไรคอยสอนพวกพวกคุณที่เพิ่งชอบเขาเนี่ยพวกคุณไม่รู้หรอกว่าทุกอย่างมันเนี่ยทวงบุญคุณอีกแล้วผม <laughs> ไม่เป็นไรก็คือว่า
มันผ่านการหล่อหลอมกันมา
มันเป็นสิ่งที่ว่าเราแนะนำครับผมก็ไม่ได้ผิดด้วยเพราะว่ามันคือคนที่ผมรักแล้วก็คือคนที่ผมอยากให้เขามีคนรักผมไม่ผิดที่ผมจะจะสอนและระหว่างทางผมบอกเพื่อนๆตลอดว่าให้ใช้สติในการดูอะไรที่มันจริงอะไรที่มันไม่จริงก็เราก็แยกแยะไปด้วยกันนะครับแต่ไม่เป็นไรตลอดมาผมก็มีความสุขมากแล้วผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะปรับความคุยหรือผมจะได้คำตอบไม่ได้อะไรก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ว่าเดี๋ยวมันเกิดขึ้นนะครับผมใช่
ผ่านการแนะนำ
แล้วส่วนตัวแนทแนทรู้สึกว่ามันพอจะไปต่อได้ไหม
ผมบอกให้เลยเรื่องความรักไม่มีใครเดาอะไรได้นะครับผมผมแคร์ทุกคนแล้วก็แคร์ตัวเขาแคร์ทุกอย่างแล้วก็ต้องผมผมไม่อยากพูดนะตอนนี้ว่าอะไรจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าในความรักเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเกิดมาเนี่ยคนใกล้ตัวพอมีปัญหาสุดท้ายก็อาจจะดีกันก็ได้หรืออาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะจบความรักนี้ลงไปก็ได้มันเป็นไปได้หมดครับผม
ดราม่ามีมาตลอดเลยอ่ะเราเหนื่อยไหมคะเราเหนื่อยไหมอ่ะตั้งแต่รับมือมา
มีมาตลอดมีมาตลอด เหนื่อย เหนื่อยไหมนะครับผมตอบ <laughs> ผมนะแม่งโคตรเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นความรักของคนสองคนเป็นงานคู่ของคนสองคน ผมเนี่ยพยายามอดทนไม่พูดไม่อะไรในเรื่องในเรื่องอะไรมาหลายอย่างแต่สุดท้ายเป็นพวกคุณที่กดดันผมมาพิมพ์ผมจนลามไปห้องคนอื่นเพื่อนผมก็ไปพิมพ์ว่าแบบว่าให้ผมไปโน่นไปนี่ผมเลยรู้สึกว่าบางทีผมก็มีบางสิ่งที่เหมือนตอนหลังที่ผมพยายามออกมาพูดกับเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่าผมจะพยายามปรับให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นชีวิตไลฟ์ที่จริงมากขึ้นเป็นการใช้ชีวิตจริงที่พวกคุณจะได้เห็นมากขึ้นไม่แสดงอะไรมากเกินไปไม่เล่นอะไรที่มันหวือหวามากเกินไปแล้วก็อยู่ในกรอบแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งวันนี้ผมได้เห็นแบบมันเป็นสิ่งที่เตือนผมอ่ะก็คือผมมีแฟนคลับเป็นเด็กๆใครจะมายุให้ผมมาหอมในจูบในกล้องเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นพวกนั้นหรอกเพราะว่าผมมาตั้งตั้งสติว่าเฮ้ยเราก็ต้องยังเฮ้ยเราก็ต้องยังไงก็ต้องเป็นเป็นยังพอเป็นตัวอย่างให้คนได้บ้างอะไรเงี้ยก็คงเป็นอะไรที่ดีนะครับผม
ฟังฟังทั้งหมดขอย้อนกลับไปอันแรกเหมือนเหมือนแน็กงอนนะ
เหมือนน้อยใจ
เหมือนน้อยใจ
น้อยใจไหมคะ
เรื่อง ผมไม่ใช่คนงอนคนเดียวที่ถ้าใครรู้นะครับคนทำงานแบบผมได้อยู่มาได้แบบนี้แล้วคุณพวกคุณด่าผมว่านู่นนี่อ้อยเด็กผมบอกเลยเด็กคนไหนก็พาเข้ามาถึงจุดนี้ไม่ได้หรอก
ก็ยืนยันว่าเราอยากพูดความจริงเนาะ
อีกอีกอีกอย่างหนึ่ง
ผมก็ยืนยันว่าหลายๆอย่างก็พูดความจริงคือต้องบอกก่อนว่าจุดประเด็นเมื่อวานที่มันเป็นเรื่องรุนแรงที่สุดคือคือต้องลองคิดกับการถ้าเป็นตัวเขาพูดบ้างหรืออะไรเงี้ยผมก็โดนถล่มมาตลอดอะไรผิดไม่ผิดผมยังพูดว่าผมโดดรับมาตลอดนะครับมันเป็นคำถามที่พวกคุณอยากรู้เองเพราะว่าเหมือนว่าเราเราเราไม่ได้คุยกันนะนะแล้วผมก็พยายามพิมพ์ถามนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาจี้ในไลฟ์ผมมาว่าแบบว่าสาวรออยู่สาวรออยู่เขารออยู่เขารออยู่มันเยอะมากมันคอมเมนต์เยอะมากจนมันกระโดดไปห้องอื่นว่าแบบเฮ้ยไปคุยกับห้องฝรั่งที่ว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่ารออยู่จนผมก็เลยบอกว่ารอผมหน่อยสิผมรอมาข้ามวันข้ามวันมันก็คือข้ามวันจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เวลา สองสาม ชั่วโมงมันผมเป็นคำถามที่เราคุยกันแล้วผมก็อยากทราบคำตอบเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็ร้องแต่สองทุ่มจนมันข้ามมา สามสี่ ทุ่มอีกวันสำหรับผมมันก็เรียกว่าข้ามคืนได้อะนะใช่ไหมเพราะผมก็รอแล้วมันก็เป็นการอ่านแล้วก็อ่ะแต่เราไม่เป็นไรเราชินแล้วแล้วก็ขอโทษด้วย
อ่า จริงๆเราเราเรารู้สึกไงว่าที่เขาอ่านไลน์เราแต่เขาไม่ตอบแชทเรา
ไม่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 
แบบไปไลน์บอกว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่คน อ่านไม่อ่านแล้วผมมางงแงงหรือแบบว่าเฮ้ยใครไม่ตอบข้ามวันมันเป็นเรื่องที่หลายคู่ก็ต้องเจอแต่ไม่ใช่แต่ผมผมย้ำไปแล้วแต่พวกคุณไม่ฟังอย่างผมบอกว่ามันมีคำถามมันคำถามมันมีสิ่งบางอย่างที่ผมก็อยากรู้อยากเจออยากได้คำตอบบ้างเพราะเราบางทีเราก็หลงตัวเองนะครับจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนจะผูกพันกับเขาเราก็เลยอยากรู้เรื่องส่วนตัวนิดนึงบ้างก็เหมือนที่ว่าถ้าฝั่งนู้นถามอะไรเรา
เหมือนเราชอบใครอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยเป็นธรรมดา
มันมันเหมือนเรามันมันเหมือนแบบเราก็ให้เขารับรู้ชีวิตเราอะ
หมดทุกอย่างผมไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่าง
แต่เราอะ
อ่า
ผมผมบอกทุกอย่าง
แต่เรากลับไม่รู้อะไร
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าพูดงั้นละกันเพราะเดี๋ยวมันก็โยงอะไรอีกแต่คือว่าพวกคุณถามผมผมก็ตอบพวกคุณเพื่อนเพื่อนถามผมก็ตอบนักข่าวถามผมก็ตอบมันก็เหมือนชีวิตเราเราให้เขาได้เจอทั้งหมดได้ทั้งหมดแล้วเราก็พยายามดูแลดีที่สุดแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรนะจะเป็นเรื่องงงเรื่องงานจะทำอะไรสอนที่เราบอกหมดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้หลายคนได้สบายใจอะไรเงี้ย
ตัวเขา อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างไอ้นี่เหมือนกันถึงขั้นบอกว่าเอ๊ะการมีการละครอะไรเงี้ยเราได้เห็นคอมเมนต์นี้ไหมคะ
ผมจะบอกให้การละครเนี่ยพวกคุณเป็นคนเริ่มมาเองก่อนนะแล้วผมก็มาพูดตามพวกคุณคือต้องบอกก่อนว่าไอ้คำว่า
อ่า
อย่าเพิ่งวิ่งนะ
วิ่งนะพวกพี่วิ่งตามนะพวกพี่วิ่งตามนะ
นี่ คำว่าการละครเนี่ยนึกดีๆใครเป็นคนพูดก่อนคนที่รักพวกนั้นแหละคนที่ว่าพิมพ์มันก่อนว่าคำมันน่ารักว่าเฮ้ยเพราะว่าเวลาเขาเล่นตกจงตกใจแล้วพวกคุณพิมพ์ส่วนผมมันจะย้ำตลอดว่าเฮ้ย ตอนแรกอ่ะผมบอกว่ามันมันต่างกันนะก็ดูเวลาที่เขา พี เค ที่เราอยู่ด้วยกันหรือว่าตอนที่เราสัมภาษณ์รายการหรือว่าเบื้องหลังเราสองคนอาจจะเป็นอีกคนก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าแล้วผมก็เอาคำของเพื่อนมาใช้บวกกับบวกกับว่าผมก็บอกผมก็พูดตรงๆอ่ะว่ามันมีการ acting อ่ะมันมีการแสดงรวมถึงตัวผมด้วยแต่ตัวผมเนี่ยเอาใจเข้ามาด้วยก็ไม่ได้ผิดนะครับทุกคนที่เข้ามาคือมีการแสดงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกี่คนกี่คนต่างช่องต่างชาติผมอ่ะทุกคนพอมันเข้านู่นอ่ะ คุณก็ต้องมีมีการแสดงที่มันมันน่ารักมันอะไรเข้ามาเสริมเพื่อให้พวกคุณอ่ะหลงรักใช่เปล่าเพราะสุดท้ายมันก็
เอาเป็นทำงานเนาะ
เออมันคืองานอ่ะในในจอนั้นมันคืองานจริงๆแบบจริงๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้พวกคุณแบบให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจอีกแล้ว
แล้วหลังจากนี้ยังมีงานที่เขาจะต้องมีกลับมาทำอีกไหม
มี confirm ไหมคะว่าแบบเออแฟนๆจะได้เห็นคู่กันอีก
เดี๋ยวผมพูดคำนี้เหมือนนู่นอีกเหมือนครั้งนู้นผมพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลยว่าผมมีงานจริงๆหรือผมหาแบบงานอะไรให้คนอื่นได้จริงๆผมจะบอกให้เลยนะครับหลายคนที่ เรื่องบางเรื่องเนี่ยผม ก็ไม่ค่อยนี่แต่บางเรื่องผมก็มีศักดิ์ศรีพอนะผมจะบอกให้ว่าใครที่ผมคิดว่าผม มาและให้เขามาเนี่ยเพื่อเพื่อผมคิดแค่เรื่องเงินอย่างเดียวอะ
อ่า
คุณไม่ถามเลยพวกคุณรู้หรือเปล่า ตัวเขายังไม่รู้เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับบางงานเนี่ยผมไม่ได้ตังค์นะครับแต่ผมอะพร้อมที่จะยืนข้างๆเขาอะ เพราะว่าเขาพูดไม่ได้เขาอะไรไม่ได้ผมเนี่ยเป็นคนยืนโดยที่ผมไม่ได้ค่าตัวนะแต่ทุกงานเขาได้หมดนะครับนี่คือสิ่งที่ที่พวกคุณกำลังด่าผมอยู่ หรือบางงานเนี่ยที่ถ้าใครไม่สบายใจอยากได้เงินก้อนกันอะเงินผมผมก่อนเองนะผมไม่ได้นะครับในหลายๆตัว
ควานออกก่อนด้วย
ใช่แต่มันคือความสุขของผมพวกคุณไม่ต้องมาพูดว่าผมอะไรนี่คือความสุขที่พวกคุณไม่รู้หรืออะไรอืม
คือเราเราเราทำงานกับเขาเราไม่เคยเอาเปรียบสักวินาที
เรา
<laughs> ผมไม่ได้เอาเปรียบเลยครับผมพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาเพราะว่าเจตนาก็คืออยากมาทำงานใช่ไหมเขากำลังอยากหาเงินเพื่อทำนู่นทำนี่ผมก็ทำให้ดีที่สุดแล้วถึงตัวผมจะไม่ได้อะไรในบางช่วงดังอะไรแต่ผมต้องมารับนู่นรับนี่แต่ก็ไม่เป็นไรใช่
แน็กจริงใจอะไรขนาดนั้น
ทุ่มเทมากอะค่ะ
เคยถาม
บางงานบาง
ชอบ
ตัวเองไหมว่าทำไมแบบ
งานไม่เอาค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมข้าถึงเป็นคนจริงใจขนาดนี้
เอ้ย ผมเป็นงี้มานานแล้วผมเป็นงี้มานานแล้วผมเคยต้องชดใช้อะไรมามากมายหมดตัวผมก็เคยทำมาแล้ว มันจะเกิดขึ้นอีกผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วใช่
อีกสักครั้งมันจะเป็นอะไรไป เนาะ
อีกสิบครั้งก็ไม่เป็นไร
แน็กนะ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาไว้ว่าคือผมมีความสุขแล้วคือผมมีความสุขแล้วผมยังย้ำอีกคำเดิมนะครับว่า ไปมีอะไรก็มาลงที่ผมแล้วผมจะย้ำว่า ผมยังเดาไม่ได้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงผมยังพูดไม่ได้ตัวผมเองยังไม่รู้เลยเพราะนี่มันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงผสมการแสดงด้วยใน พี เค มันก็มีการแสดงบ้างแต่นี่คือเรื่องจริงของผมที่ผมเป็นผมพูดจริงเพราะพวกคุณอยากให้ผมพูดจริงเพราะผมไม่พูดจริงพวกคุณก็มาด่าผมเออ
ถ้าวันข้างหน้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคาดหวังหรือแน็กเอง
แต่ผมก็พูดจริง อืม
อาจจะมองภาพบางอย่างไว้อะไรเงี้ยเราจะเสียใจไหมอะคะ
อืมอืมอืม ก็ร้องไห้เลยก็ร้องไห้ไปด้วยกันเนี่ยแค่นั้นเองเออ
ไม่หรอก
ก็ร้องไห้ไปด้วยกันเลยเออโอ้โหเรื่องเล็กน้อย
จะไหลเปล่า
อ่าฝากถึงแฟน
ธรรมดาธรรมดา
จะไหลร้องไห้เปล่า
อะไรนะ
จะไหลร้องไห้เปล่า
จะอะไรร้องไห้ไหมเนี่ย
ไลฟ์ร้องไห้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดของผมจริงยี่สิบปีผมไม่ได้ร้องไห้ออกมาบ่อยหรือแทบไม่เคยเลย มันมีเบื้องหลังเลยเยอะมากมายครับผมใช่
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่เขาอาจจะติดตามช่วงนี้แล้วเขาเครียดไปตามกับเรา
อืม
หรือเป็นห่วงอะไรเงี้
ดี
เป็นห่วงอ่ะฝากบอกแฟนๆหน่อยอ่ะพี่กระจายข่าวให้เออ
ยค่ะ
เครียดไปด้วยกันนะครับมีความสุขไปด้วยกันนะครับแล้วก็ผ่านทุกช่วงเวลาไปด้วยกันนะครับเนี่ยครับเพราะว่าผมเอา ความรักมาเล่นในออนไลน์แล้วทุกคนก็เห็นไปด้วยกันผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกันตัวผมก็เป็นยังไงก็ด่าได้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมด่าผมได้ผมไม่ฟ้องใครอยู่แล้วผมไม่เคยฟ้องแต่บอกเลยว่าอย่าไปด่าคนอื่นอย่าไปด่าคนอื่นนะครับถึงเขาจะเป็นคนต่างชาติผมย้ำจำคำจากปากผมไว้นะครับด่าผมเถอะผมไม่เคยฟ้องใครอยู่แล้วแต่อย่าไปด่าคนอื่นนะครับผมจะย้ำคำนี้จริงๆการฟ้องมันน่ากลัวมากแล้วพวกคุณต้องมาชดใช้โดยที่แบบบางคนมารักผมแล้วก็ไปด่าถึงโยงถึงคนอื่นผมบอกเลยว่าหยุดตอนนี้นะครับระวังไว้เพราะว่าพวกคุณจะโดนฟ้องโดยไม่รู้ตัวไม่คุ้มฟ้องมาพวกคุณก็ป่าวประกาศไม่ได้ ไม่คุ้ม <laughs> มีอะไรอยากด่าใครมาลงที่ชาลีนี่พร้อมรับตลอดอยู่แล้ว <laughs> อืมอืม
อันแรกๆพี่ขอถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นเนาะเออหลายคนชมว่าช่วงนี้แบบว่าเป็นแน็กร่างทองของแท้เออรู้สึกไงบ้างแบบหล่อ
อืมอืม อืมอืมอืม ดีครับ
อะไรเงี้ยหล่อแบบกล้ามใหญ่กล้ามโต
ก็ โอ้โหขอบขอบคุณทุกคนมากจริงคือคือมาเรามายิ้มแย้มกันบ้างขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจใครไปเมื่อกี้ก็ขอโทษจริงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมมีมีคนเกลียดก็ต้องมีคนเกลียดมากขึ้น
อ่ะ ไม่หล่อ
<laughs> ไม่เป็นไรก็คือคือ
อ่ะเราไม่หล่ออ่ะความหล่อความหล่อ
หล่อขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าเพราะแต่งหน้าทำผมนะครับ
เอา
ไม่หรอก
แต่งหน้า
แต่ก่อนหน้านี้เราจะไม่ยอมฉีดสเปรย์ฉีดอะไรเลยถูกปะ
ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยครับ
แป้งเปิ้งโดนหน้าแน็กไหม
เพราะเราโอ้แพ้
ผมว่าก็จะหยุดอยู่เหมือนกันคือคือไม่หยุดหรอกผมอยากจะ
อ่ะอันนี้แพ้สเปรย์
ปรับการทำงานผมแพ้คือหลายคนรู้อยู่แล้วว่าผมแพ้สเปรย์แพ้เครื่องสำอางแต่สิ่งที่ผมทำคือ สี่สิบห้าวันเนี่ยผมกินแก้แพ้ดักไว้ก่อนทำงานแล้วก็ดักกินตลอดเมื่อกี้ก็ต้องกินตลอดนะครับมันก็เป็นอะไรที่ต้องแลกกันมาแลกกันมาเนี่ยแหละแต่ว่าสุดท้ายก็คือถ้ายังอยากอยู่ก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีเพราะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองมันอาจจะลามไปถึงก็ได้เดี๋ยวรอวันที่มันขึ้นหน้าผมก็ได้หยุดงานแล้ว <laughs> ครับผม
ไม่จะโชว์ได้โชว์กล้ามอีกไหมคะงานแบบ
เนี่ยวันนั้นนะผมกำลังจะโชว์กล้ามเลยผมกำลังเริ่มโชว์กล้ามอยู่ สามสี่ วันนะครับผมแล้วก็มีไอ้อันเนี้ยมาให้ผมได้หยุดโชว์เสียดายจริงๆเลย
อ๋ออันนี้แสดงว่ามันเพิ่งขึ้นเหรอแนท
เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นถ้าเพื่อนๆเห็นผมยังถ่ายวิดีโอที่แบบว่านับวันถ่ายจากจอจริงๆให้มันเห็นเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วผมแบบผมลดน้ำหนักโหดมากในในวันเดียวครับตอนนั้นผมอ้วนอ้วนหุ่นเพจเลยแล้วผมก็ใช้วิธีแบบของผมมาที่ว่าลดแบบโหดตึ้มเดียวแล้วก็ตั้งใจว่าจะถ่ายให้เห็นทุกวันก็ถ่ายอยู่ได้สามวันไอ้นี่มันก็พึบขึ้นมาเลยครับผม
อาการแพ้ที่มันเป็นบ่อยๆค่ะมันมีผลกับงานแน็กไหมอ่ะ
มีครับมีแน่นอน ผมใส่เสื้อปิดคอเพราะว่ามันมันบางทีบางคนดูมันก็น่าเกลียดมากเลยนะบางทีเราส่องกระจกแล้วก็รู้สึกว่าแบบเห็นบางคนบอกว่าที่เป็นอย่างเงี้ยเขาบางไอ้สิวสเตียรอยด์นะที่ว่าได้ทดลองใช้ของแล้วมันมันหายยากเพราะว่ามันด้วยการสะสมของหลายๆอย่างผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ตัวเร่งขาวตัวนู่นนี่สเปรย์ผมทุกวันอ่ะมันแพ้มันแพ้ทุกวันแล้วเรากินยาดักมันไว้พอวันนึงมันทนไม่ไหวมันก็ปะทุออกมาบางคนเครียดนะครับผมเพราะมันเป็นเยอะมากแล้วมันมันน่ามันน่าเกลียดนะเวลามองอะไรเงี้ยแต่ตัวผมก็คือย้ำว่า ก็ดีนะผมให้เลือกนะครับตอนนี้เลยนะเอากูเอาเป็นเพราะผมไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วผมก็ส่องกระจกทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบว้าวแม่งน่าเกลียดชิบหายเลย แล้วก็ ยิ้มให้รอยพวกนี้มันแล้วก็ในการที่ว่าเราทำงานกำลังดีชีวิตกำลังดีน่ะมันต้องมีอะไรที่ ที่มาเบรก
ประสาท
อุปสรรคที่ทำให้ลำบากขึ้นมากจากที่เราได้ถ่ายงานแม้แต่เป็นคอวียังไม่ได้เลย
แต่นี่หาหมอแล้วใช่ไหมนะ
หาแล้วหาหลายที่แล้วครับก็คือเขาบอกว่าสุดท้ายต้องปล่อยให้มันได้ได้หายไปด้วยความซวยก็คือตอนแรกหาบางที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้คือบางที่มันไม่ใช่เฉพาะทางจริงหรืออะไรเงี้ย ด้านให้สเตียรอยด์มาทาอีกยาที่มันผสมมันเลยพึบขึ้นมาอีกก็เลยเป็นว่าการรักษามันคือพักผ่อนครับ
เพิ่มเข้าไปอีก อืม
นอนให้เพียงพอแล้วก็หยุด ใครแพ้อะไรนะครับวิธีง่ายนิดเดียวเลี่ยงจากสิ่งนั้นมันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่าสุดท้ายมันก็คุณก็ต้องยอมรับในแผลเป็นที่มันจะขึ้นแล้วก็ต้องรักษามันไปมีทั้งหลายคนเป็นเราก็ต้องเป็นแบบเขาได้เหมือนกันนั่นแหละ
ออกคำถามสุดท้ายฮ่าฮ่าหลายคนเอ่อบอกว่าหล่อแพงแพงกี่บาทแพง
ผมเหรอ
ใช่แพง
ห้าบาท
<laughs> ให้ตัวเองขู่ห้าบาทเองเหรอ
ทำไมห้าบาทอ่ะ
ไม่แน่ตลกตลกบางวันก็มีสาระบ้างบางวันก็ไม่มีสาระบ้างก็
เอาแต่หล่อแพงไหมยอมรับไหมหล่อแพง
ไม่แพงมากหรอกครับผม
ซื้อได้เหรอหรือ
ไม่ได้ซื้อรอรอตลกไปนั่นแหละครับขอขอได้นั่นแหละครับขอขอได้ความรักจากเพื่อนๆก็ดีใจน่ารักพอละครับผม
แบบ เอาเมื่อไหร่จะจัด fan meeting อะคะอ่ะแฟนๆถามเลยเนี่ย
อืม อ้าวก็แบบไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่แต่ว่าคือใจก็อยากจัดมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพอจัดจริงจะมีคนมากี่คนแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจัดทั้งทีเนี่ยผมก็อาจจะทำให้คือด้วยด้วยการการจัดของผมเนี่ยไม่อยากจัดให้มันดูแบบเล่นๆเล็กๆอะไรเงี้ยจัดทั้งทีเนี่ยคือ
ไป
อยากให้มันแบบสนุกคนมาแล้วมันต้องได้ครบรสชาติสนุกแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่คิดตังค์ด้วยนะครับผมในครั้งแรกผมผมไม่รู้จะคิดทำไมผมว่าเดี๋ยวหาอะไรมาแล้วก็มาแจกแจกเพื่อนๆออกมาก็ย้ำเหมือนเดิมนะแฟนมิทติ้งของผมก็คือตอนกลับช่วยเก็บขยะพอละเออ
อ้าว นี่เราจะลงทุนให้มาดูฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ หรือฟรีผมต้องบอกว่าผมมีอะไรต้องต้องตอบแทนหลายคนมากที่ที่สนับสนุนเรานะครับผมมีวางแผนที่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องไลฟ์แจกของแจกของอะไรอีกแต่เนื่องจากกฎ TikTok มันแรงมากมันไม่สามารถพูดจำว่าแจกให้ได้เด็ดขาดเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่ปักตะกร้าคุณก็แจกของไม่ได้ช่องคุณจะหมดการทำงานดิผมอาจจะต้องย้ายเข้าไปใน Facebook เพราะ Facebook ปิวไม่เป็นไร <laughs> ช่องทางหากินเราตอนนี้คือ TikTok นะครับผมก็คือให้ให้มันบินบินสลับกันไปกระสับกันมาอะไรเงี้ยก็ว่าเดี๋ยวจะหาวันที่ว่าผมอยากอยากคืน คืนบางสิ่งให้เพื่อนจริงๆ
อ่า
ใครที่ช่วยสนับสนุนเนี่ยคือบางคนมีตังค์อยู่แล้วไอ้วันที่ผมแจกเนี่ยก็คือเข้ามาดูมาเป็นกำลังใจพอแต่ไม่ต้องไม่ต้องมาลุ้นกันเอาเป็นว่าใครที่แบบว่าเราอยากให้แจกได้เป็นคนที่ใช้จริงๆคนที่อะไรผมไม่รู้ว่าผมจะไปมูลนิธิไหนนะครับตอนนี้ผมผมผมไม่ค่อยเชื่อในหลายๆที่เพราะผมก็อยู่กับมูลนิธิมาตั้งแต่เด็กแล้วเราเห็นทั้งเบื้องหลังเบื้องลึกบางมูลนิธิก็รวยกว่าผมชิบหายไว้ว่าเยอะแยะมากมายก็มีผมไม่ได้พูดผิดนะครับบางมูลนิธิก็ดีมากๆสิ่งที่ผมชอบทำตั้งแต่เด็กคือไปกับพวกพี่ๆที่เขาเป็นนักร้องดนตรีเขาชอบขี่มอเตอร์ไซค์กันไปให้มันถึงจุดจริงๆที่มีคนลำบากมากๆไปถึงหมาแมวที่มันอดข้าวจริงๆไปถึงคนที่มันเอ้ยไม่ใช่คนพูดผิดขอโทษที่พูดมันถึงคนที่เด็กๆที่แบบว่า ไม่มีจริงๆอันนั้นนะมันเป็นความสุขแต่ว่าถ้าผมตอนนี้คือความสุขคือทุกคน <laughs> ช่วยอุดหนุนสินค้าที่มันไม่ใช่สินค้าผมนะผมได้ค่าตัวบ้างไม่ได้ค่าตัวบ้างอะไรเงี้ยได้เปอร์เซ็นต์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากคืนก็คือคืนคนคนดูคนที่ช่วยอุดหนุนเรานั่นแหละผมก็จะคงจะเลือกของที่มันน่ารักน่ารักมาแจกเลือกของที่ได้ใช้จำเป็นมาแจกเผื่อหลายคนจะได้ไปใช้จริงๆไปอะไรก็คงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ
โอเค
อืมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ สบายสบายมาก
ได้ถ่ายรูป
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราฝั่งนี้นะลูก